The mission area. Got it?
ไปแล้วกูปล่อยให้เพื่อนมันกูปล่อยให้เพื่อนอุ้ยชินไม่มีคนเลยนี่ไงจังหวะดีเพื่อน
ให้มันยิงไปก่อน ไปเลยไปเลย
ที่เดิมที่เดิม go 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 ชิน
ยืน
โอ
ยืน้นิ่งๆหล่อๆ ไม่หันมามองด้วยวะไม่หันมามองเลย
สวย
จ้าเอจ้าเอลันตา
ใจลันตา Moon Knight 2กูเล่นแทงเองดีกว่าแม่งไม่มั่นใจเลยว่ะพอเห็นคนเล่นแทงเมื่อวานระดับหลอดอะแต่เล่นแทงกับสู้ Punisher ไม่ได้กูแม่งไม่มั่นใจแม่งเลยแบบกูเล่นเองดีกว่าไอ้เหี้ย เขาอาจจะไม่ใช่ฮีโร่ที่เก่งที่สุดแต่เขาเป็นฮีโร่ที่ปราบ Punisher ได้ไอ้สัส เนี่ยสิ่งที่กูต้องการไอ้เหี้ย เฮ้ยมันเอา ulti มึงมาใช้ยิน เอา
ตายแล้วมาตายแล้ว
ตายหาเลยไอ้เหี้ยกระจอกอ่ะ พอดูตัวปลอมไปอย่างงี้เลยไอ้เหี้ยกระจอก
โอ้เรคาราตาย
มันนี่ดิสัตว์มันนี่ดิ
ใจเย็น
เชี่ย กูได้มูลในกูจับคนแรกเลย
โอ้ทำอุ้ยอะไรวะ เตฟเตฟทำบุญไหนข้างหลัง
ไอ้กูโดนลักจับอยู่เป็นด้วยกันจิน
เออ
กูเห็นอะไรยี่นี่ลอยมาหากูเลย
เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยจบแล้วต่อเวลาหมดแล้วไอ้อยู่เหลือฮักตัวเดียว
ฮักที่ไม่ใช่ฮักเพื่อน
ก็รอให้มันออกไปอ่ะ
เฮ้ยออกไปเองไว้ควาย
โอ้ย
Punisher มาเชี่ย
ไฟเดอะโฮไฟเดอะโฮ
กูปวดอยู่ทุกคน
ไปจะชนะแล้วนี่นะเออชนะแล้ว
Punisher กูรออยู่เลย Punisher กูหยิบมาแล้ว กูรอ Punisher มานานแล้วเว้ย
โอ้ย
มันคิดว่ามันเจ๋งมากมันตัวนั้นมันเล่น แต่มันไม่จริงเลย
มันกลับมาแล้วเหรอมันนี่เจอ
กูเชี่ย กูเล่นมาแล้วเพื่อนกูเล่นมาแล้ว Punisher ตายแล้วทุกคน
มันมีคนอยู่ตรงนั้นต้องยิงให้แตกก่อน
กูออก Punisher
เรียบร้อยโลกี
กูซับ Punisher เรียบร้อยแล้วทุกคน
กูยืดโหลดอยู่กูยืดโหลดอยู่ เรียบร้อยเรียบร้อยยืดโหลดแล้วโหลดได้แล้วโหลดได้แล้ว นิดเดียวนิดเดียว มาระวังระวัง
กูเข้าไปทุกคน เชี่ย นี่ไงต่อยแม่ง เห็นปะเปิดตีมกูวิ่งเข้าไปเลย กูต้องการเวลาดี
ใส่ ใส่บัง
เวลานี่คือเวลาของกูไอ้เหี้ย เวลาที่ Punisher เปิดตีคือเวลาของกัปตันไอ้เหี้ย เฮ้ย
อัดหน้าป้อมเลย
เชี่ย
อัดหน้าป้อมเลย
ไอ้สิ่งที่กูต้องการ กูหา Punisher ก่อนกู Punisher หน่วยปราบปราม Punisher กู หน่วยปราบปราม Punisher ไอ้เหี้ยหน่วยปราบปราม Punisher อ้า
เป็นที่อะไรตาย
โดนมันยิงออกได้ไอ้เหี้ยระเบิด กูไม่ใช่กัปตันอเมริกาแล้วชิน กูเป็น Condom Force นะเพื่อน หน่วยถุงยางไอ้สัสป้องกันการกำเนิด
Punisher Killer Punisher the Killer
เหี้ยตั้งมาเปิดกูอัดโล่ใส่หน้าเลยอะ เฮ้ยมันเปลี่ยน Punisher เลยมันไม่เล่น Punisher เจอกูหน่วยกำเนิดคุมกำเนิด Punisher ไอ้เหี้ย ไม่กล้าหยิบมาเล่นเลย ไอ้เหี้ยกลัวกูเลย
กลายเป็นไซล็อกไปแล้วนะ
นี่แหละทีมในฝันกูเลยอ่ะ กูชอบเลยว่ะ
เกมนี้ก็เยอะซะด้วย
DPS 6 เฮ้ยเปลี่ยนว่ะเปลี่ยนว่ะ
เอาเปลี่ยนทำไมอ่ะ
อะไรวะ
โอ้โห
มึงแม่งขี้ขลาดว่ะ อ่อนแอ กระจอก
เฮ้ย Punisher หมอ Punisher
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงๆเนี่ยเสียงยิงปืนจำได้
กูมาแล้วเพื่อน ขอทีได้ปะ ขอทีได้ปะมึงอะขอทีดิ กัปตันมาแล้วเว้ย
ระยะไกล
ที่อ้อมหลังอ้อมหลังที่อะไรปัญญาอ่อน อ้อมหลังที่อะไร
หันมามาจิกระดองไปแล้ว
กระจอก
เหี่ยวไปแล้ว โอ้ยโดดจนตายเลย
โอ้โหเยอะเกิน
โอ้เหลือเวลาตั้ง5 นาทีเนี่ย
โอ้โห
เยอะจัง
กูไล่หมดทุกคนอะ
ชนะแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ตัว
เฮ้ยเชี่ย วิริ ชักกูทำเฮี้ยหูกูทำเฮี้ยได้อยู่หูกูติดกำแพงอยู่ไอ้ชิ้น
Baba Booey. ตอนนี้มาเบ็ดกูไหม
ผมกูติดกำแพงอยู่หัวกูโง่จัดเลย เชี่ยไม่ไหวแล้ววะเชี่ย ถ้าขนาดนี้กูขอ Punisher ทีไปไม่ไหวแล้ววะ กูขอเล่น Punisher เลยแล้วกันนะตามใจกูเลยแล้วกันไอ้เหี้ย DPS ซิกสเตนเฮ้ยมันขอฮิวอะไรวะ มึงขอจากใครไอ้เหี้ยไม่มีหรอกไอ้เหี้ย มันว่ามันขอฮิวอ่ะมึงคิดว่าไงวะแต่ไม่มีใครเล่นฮิวอ่ะ
ไอ้โหยฮิวไม่ดูเหรอไอ้ควาย
อืม สวย กูทำไปเยอะแล้วกูทำไปเยอะดีละ
น่าจะช้า โรมานอม
อืม อืมอืม ทำไปเยอะ
หลบแล้วกู
อืม
<laughs> อะไรวะลงหัว
อืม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  <laughs> โดนทอซัดเลยเฮีย ไอ้เหี้ยดูสกอร์ไซล็อกไอ้เหี้ยมึงยิ้มเลยไอ้สัสสกอร์ไซล็อกอย่างเหี้ย ไอ้เหี้ยสกิโลด้วยแบบสกอร์อย่างหมาไอ้เหี้ย กู ขนาดกูไม่เล่นดีไม่ตามหรอว่ากูสกอร์ ยังไม่เท่ามันเลยตอนเนี้ยไอ้เหี้ย เพื่อนรักกูเฮียประเด็น เฮ้ยหรือกูเล่นฮิวแล้วกูไม่ฮิวพอมันขอฮิวกูก็เดินหนีไงไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยทำไมมันมีแต่อะไรอยากเล่นวะเฮ้ย ไอ้กูเล่นเจ๊ดีกว่าวะเออแล้วกูฮิวแต่มึงไงไอ้เหี้ยลอมเกิดลอมเกิดลอมเกิดดู
ตายก่อนจบเกมไป
รู้สึกเหมือนมันเริ่มจริงจังกันแล้วว่าทำไมวะ รู้สึกมันเริ่มเป็นทีมขึ้นมาแล้วหลังจากมีฮิวสองคนทำไมกันนะถ้าคิดเองหรือเปล่า
เฮ้ย ใครเล่นฮิว
ไอ้ Invisible Woman ไงกับกูเนี่ยสองคนเล่นฮิว
โอ้ เอามึงเล่นแดกเกอร์คุณนึกว่ามึงเล่นอีโววูเมนนะเนี่ย
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ออกไปไกล
เอ้าไอชินวินเทอร์โซลเยอร์โดนตกไปแล้วโคตรโง่เนี่ย <laughs> กูเห็นนะ
ๆตกไปตกด้านเด้อ
หายตัว ไม่เดินถอยหลังตกไปโคตรโง่นี่ไงจีแม่ง ไปไหน
ไม่
ไปไหนไปไหนไปไหน กูไล่ยิงมันอยู่ กูไล่ยิง Doctor Strange อยู่ไอ้ เฮ้ยรู้สึกว่าเหมือนทีมเริ่มจริงจังขึ้นมาแล้วทำไมเริ่มยิ้มออกแล้ววะ ตอนแรกเล่นอย่างควายไอ้เหี้ยเล่นจนกูแบบแทบจะโยนเกมไอ้เหี้ย
ของแม่งโลอย่างเยอะ
มูนไนท์เหี้ยอะไรปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย เฮ้ย มูนไนท์ ทำเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนมึงอะทำเหี้ยอะไรปัญญาอ่อน ชิน
กูอยู่หลังมึงเลยนะ
เฮ้ยเราชนะมาแล้ววะ เฉย
ตายตอนจบ
มึงนึกเห็นตอนกูเล่น Doctor Strange ไอ้เหี้ยโคตรโคตรหมาแก ตอนที่มึงมา หมอช่วยฮิวกูด้วยอ่ะกูก็แบบยิงมันอยู่ไอ้เหี้ย